อยู่ตรงที่ถ้าเกิดคุณไปเอา S&P ขออภัยไม่ได้ S&P ไปเอา E เอาพูดผิดก็ถูกแล้วแหละ เอา S&P ที่มีการคำนวณดัชนีแบบ equal weight หารด้วย S&P แบบธรรมดาเนี่ย สไลด์ลงมาเรื่อยๆ หมายความว่ายังไง เราต้องเข้าใจก่อนว่าหลักการคำนวณของดัชนีครับ มันเป็นเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงของ Market Cap ในปัจจุบันเทียบกับปีฐาน งงว่า สมมุติว่าเราให้ Market Cap 10 ปีที่แล้วเนี่ยเริ่มต้นจาก100ให้เริ่มต้นจาก100แล้วเราก็มาดูว่า Market Cap ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ แล้วก็มาเปรียบเทียบกัน เขียนไหมครับ แล้วก็ทำออกมาเซตออกมาเป็นดัชนี งงไหมงงไหม คือให้จุดเริ่มต้นเน่ยเป็น100แล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงของขนาด Market Cap แล้วก็เทียบกัน นะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้าดัชนี 1,700 สมมุตินะ เอาสัก1,300 ปัจจุบันเนี่ยเขาว่า 1,300 ก็หมายความว่า เกิดจากเทียบปีฐานนะที่100ปีฐานที่100ก็คืออาจจะประมาณเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วนะฮะ ให้เป็น100ปัจจุบันอ่ะเป็น 1,300 แปลว่ามันเติบโตขึ้นมาก็100เท่าไหร่วะ ก็เติบโตขึ้นมา 13 เท่าตัว เห็นป่ะ ก็100คูณ13 ก็ได้มาเป็น 1,300 ในปัจจุบัน เข้าใจความหมายไหมฮะ เนี่ยคือวิธีการเทียบ นะกับการเปลี่ยนแปลงของดัชนีนะครับ ก็คือเอาขนาด Market Cap เทียบกับปีฐาน ทีนี้พอเอาขนาด Market Cap เป็นตัวยืนเนี่ย Market Cap ในปัจจุบันแปลว่าดัชนีมันก็ต้องถูก control โดยกลุ่มหุ้นใหญ่ถูกไหม หุ้นใหญ่ที่มันมีขนาด Market Cap ใหญ่ๆ เมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงมันก็ย่อมมีอิทธิพลต่อดัชนี เช่น ถ้าในหุ้นไทยก็จะเป็นเดลต้า ลักษณะนี้เราก็จะเรียกเรื่องของเป็น market weight หรือ เป็น weighted average นะฮะ คือการเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนัก นะ อันนี้คือโดยมาตรฐาน แต่ว่า ใน อเมริกาเนี่ยดาวโจนส์เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของ equal weight นะดาวโจนส์ที่เราเห็นนะฮะจะไม่ได้เอาเรื่อง market cap มาคิด วิธีการวัดของดาวโจนส์แม่งง่ายมากเลยที่เห็นบวกบวกลบลบปัจจุบันเนี่ย เขาเอาหุ้นแต่ละตัวแต่ละตัวบวก 5% 2% 1%เนี่ยเอามาบวกกันละหารจำนวนหุ้น เราก็ได้ออกมาเป็นการเปลี่ยนแปลงของดัชนี โอเคว่านี่คือวิธีคิดของดาวโจนส์ เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่าเอา S&P 500เนี่ยมาคิดแบบ equal weight บ้าง หมายความว่าเราไม่ได้สนใจเรื่องความถูกเรื่องความใหญ่ เรื่องของขนาดความใหญ่ เราเอาแต่ละตัวเนี่ยมึงบวกลบเท่าไหร่เนี่ยเอามารวมๆกัน แล้วก็หารด้วยจำนวนหุ้นทั้งหมดเนี่ย สร้างออกมาเป็นดัชนีแบบ equal weight เนี่ยเมื่อมาเทียบกับ E แบบ weighted average หรือแบบ S&P ในปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่มันเห็นก็คือโหมันสไลด์ลงมาเรื่อยๆครับ มันกำลังตีความได้ว่าอะไรมันกำลังตีความว่าไอ้ที่ตลาด S&P ทุกวันนี้มันบวกอ่ะมันบวกแต่พวกใหญ่ๆ5ตัวแรก ประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็ประกอบไปด้วย Microsoft Apple Nvidia Alphabet Amazon แค่นี้ ที่เหลือมันไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่เลย โลกมันเป็นแบบนี้อยู่โลกเอาเงินไปกระจุกซึ่งผมก็ไม่แปลกใจเพราะว่าเรากำลังอยู่ในยุคแบบ มันเหมือนคล้ายๆกับตอน Microsoft มันมี Microsoft Office ออกมาครับ แล้วเราได้ใช้เครื่องมือของ Microsoft Office ช่วยทำให้เราประหยัด เวลาในการทำงานเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแบบ มากมายนักเราก็เอาเงินไปให้เขาแต่สมัยก่อนมันเป็นพวกโปรแกรมเถื่อนนะเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นคุณต้องไปซื้อคุณต้องเสียค่าบริการให้กับเขา นะครับในเป็นแบบรายเดือนรายปีก็ว่ากันไป ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่เป็น Microsoft Office ปัจจุบันมันเป็น ChatGPT รวมไปถึง AI อื่นๆเราจะเรียกปัจจุบันว่า Generative AI หรือ Gen AI ใช่ไหม มันเป็นเหมือนเครื่องมือที่จะทำให้คุณทำงานได้ดีขึ้นเร็วขึ้น แล้วทุกคนก็ยอมจ่ายตังค์มัน นะฮะ มันเป็นก้าวกระโดดอะของรายได้อะ เงินมันก็ต้องโถมไปดิ นะครับ <laughs> ใช่ไหมใครก็ตามที่เกี่ยวพันกับเรื่องนี้ก็จะได้ประโยชน์กันเป็นพวกกลุ่มแรกๆนะครับ ผมถึงได้บอกว่าถ้าเกิดคุณจะเอา Apple ทำไมคุณไม่เอา Microsoft เนี่ยแหละแม่งกินยาว กินยาวๆเลยถ้าย่อลงมาคือต้องเอาแต่นี่มันไม่ย่อเนาะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ ก็คงต้องแบบเกี่ยวๆไว้เรื่อยลงมาก็เก็บไม่มีก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับเกี่ยวๆก็เก็บไปนะครับ เคลียร์ไหมฮะ ทีนี้นะฮะภาพของตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยนะครับสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือ ไปดู SPX มันเนี่ยนะ โอ้โหอูแม่เจ้า นะครับ เห็นอะไรปะ เห็นไหม มันก็มีความ overbought มากขึ้นเรื่อยๆทุกวัน bought แล้ว bought อีก bought แล้ว bought อีก bought แล้วก็ bought อีกนะฮะ overbought <laughs> ก็แปลว่า <laughs> แปลเป็นภาษาไทยว่า ซื้อมากเกินไป นะฮะ นี่ผมแบบตั้งแต่เป็นโควิดมามันรู้สึกแบบ ขนาดมันไม่ได้ลงปอดอะไรนะแต่ มันทำให้เราแบบถ้าพูดเยอะๆอะครับมันจะแบบ เหมือนอยากไออะ ร่างกายไม่เหมือนเดิมเลยนะครับเป็นโควิด วิ่งแล้วก็ไม่สดใสร่าเริงเหมือนเดิม ยังไม่นับรวมเรื่องกิจกรรมอื่น คงเหนื่อยไม่แพ้กัน <laughs> ไม่อยากจะคิดโอ้ย นะฮะตั้งแต่เป็นโควิดนี่ต้องงดทุกกิจกรรมนะฮะเหนื่อย นะครับอ่ะนะครับก็ อย่าไปคิดลึกอย่าไปคิดลึกนะครับ อ่ะในกรณีนี้คือ bought แล้ว bought อีกนะครับพอ bought แล้ว bought อีกอะผมนี่ก็ ด้วยความ ซุกซนนะฮะก็ต้องมาดูพี่ไทยเช็ดเป็ด พี่ไทยนี่ โซแล้วโซอีกนะฮะ oversold นะครับ โอ้โหนี่มันเกิดภาพแบบ ไม่รู้จะเรียกว่าน่าจะเป็น bullish อ๋อ bearish เรียกว่า bullish divergence แล้วกันก็คือ ดัชนีหุ้นเนี่ยมันทำ new low แต่ว่า indicator ไม่ทำ new low นะฮะ นะครับคือมันก็มัน low ได้แค่นี้แหละมึง มันจะ oversold อะไรได้มากมายนะฮะ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยนะครับ RSI เนี่ยมันอยู่ที่ 21 โอ้โห 21 นะแปลว่าอะไรรู้ป่ะ คร่าวๆง่ายๆเลยคิดแบบโง่ๆเลยนะฮะถ้ามันมี 5 วันเนี่ยเทรด5 วันมันก็จะลงวันหนึ่งอ่ะเป็นอย่างน้อยนะฮะคิดง่ายๆนะถ้าแบบว่าการเคลื่อนไหวในแต่ละวันเท่าๆกันนะครับ โอ้แล้วเราก็จะพบว่าถ้าเป็นในรอบนี้นะฮะตอนที่มันเกิดเรื่องของ ช่วงนี้ก็เช่นเดียวกันก็เป็นเรื่องของ bullish divergence ใช่ป่ะมันก็คาดหวังการดีดได้อยู่ระยะหนึ่งเลยนะช่วงเวลานี้ นะครับเพราะว่าช่วงนี้เห็นไหม ช่วงนี้เห็นป่ะ มันก็เป็นช่วงเวลาที่ ดัชนีเนี่ยทำ new low แต่ว่า indicator ไม่ค่อยทำ new low ละนะครับก็อาจจะลุ้นการดีดได้เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้อาจจะมีลุ้นดีดขึ้นมานะครับ แล้วผมเดาว่ามันก็คงจะเริ่มแต่วันนี้แหละมันน่าจะได้กลับไป 1,300 แล้วก็ไป 1,310 ก็เป็นไปได้ นะครับวันนี้บรรยากาศทั่วโลกเลยก็เอื้ออำนวยด้วยแล้ววันนี้ก็มีเรื่องประเด็นเรื่องคดีการเมืองใช่ไหม นะครับมันก็จะผ่านไปวันนี้อ้าววันที่18ลุ้นมาตั้งนานไม่มีอะไรเลย อ้าวแล้วยังไงต่อใช่ไหมมันก็จะผ่านไป แล้ววันนี้แม่งพอผ่านคดีการเมืองเว้ยตลาดหลักทรัพย์ก็จะมีนัดแถลงเรื่องอัปติกอ้าวข่าวดี ก็จะได้ชัดขึ้นอ้าวคือวันนี้มันจะมีแต่เรื่องอ้าวอ่ะแล้วเมื่อวานจะลงทำไมก็ไม่รู้อ้าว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 เอาจริงๆวันนี้ผมว่ายังไงแม่งก็ขึ้น นะครับ นี้ผมขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ทีนึงวันพรุ่งนี้ครับขอ <laughs> ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ